หรือว่าเค้กแต่ทีนี้ทานยังไงนะคะให้รอด ง่ายมากค่ะ มาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อนๆทานตอนเช้านะคะ เพราะตอนเช้าระบบเผาผลาญเราเมตาบอลิซึมเราเนี่ยค่ะทำงานได้ดีมากดีที่สุดมากกว่าตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาหกโมงเช้าถึงสิบโมงเย็นนะคะทำงานได้ดีเพราะงั้นสามารถตัด หนักตอนนี้ได้นะคะ ของหวานนะ แต่ หาเพื่อนร่วมจะดีมากเลยค่ะ นี่คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามนะคะ เพื่อนๆ ยุคนี้แล้วทำอะไรไม่ง่ายๆค่ะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนแล้วก็ ไม่เกิดโทษต่อร่างกาย คือ ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดักจับไขมันน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะ ยิ่งแบรนด์ไหนสามารถย่อยสลายได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้เกิดไม่ดีอะไรต่อร่างกาย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ออร์แกนิก ที่เชื่อถือได้มีมาตรฐานรองรับ มี อย.รองรับ มีอะไรรองรับ อันนั้นดีที่สุดนะคะ อย่างแบรนด์นี้นะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อสี่ ดื่มน้ำเปล่านะคะ ก่อนทานพวกของหวานหรือขนมต่างๆนะคะ หรือว่าเค้ก จะทำให้เราอิ่มระดับหนึ่ง แล้วจะทำให้เราทานพวกแป้งหรือว่าเค้กหรือว่าของหวานนั้นได้น้อยลงค่ะ เคล็ดลับใช่ไหมล่ะ ง่ายมาก ข้อห้านะคะ ข้อสุดท้าย อันนี้จำเป็นมากเลยค่ะ เพื่อนๆต้องคำนวณแคลให้เป็นนะคะว่า จริงๆแล้ววันหนึ่งอะแต่ละคนต้องการแคลเท่าไหร่ เพื่อนๆต้องคำนวณให้เป็น แล้วก็ต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราร่างกายต้องการปริมาณกิโลแคลอรี่เท่าไหร่ แล้วเราต้อง manage แคลอรี่ ของในมื้ออาหารสามมื้อนั้นน่ะ ให้มันพอกับที่ร่างกายต้องการต่อวันให้ได้นะคะ แล้วมันจะทำให้เราอะ ทานของหวานได้หรือแม้กระทั่งของอย่างอื่น ก็จะไม่อ้วนค่ะ เพราะว่าเราคำนวณแคลแล้ว แล้วเราก็ทาน อย่าง
Like a bird on a plane.
มีสติ
And if your girl want it, she can get the same.
ถ้าเพื่อนๆทำได้
Only if your body banging out the frame and she got a hot smile that could light up a flame.
หวานแค่ ไหน ก็เอาอยู่ ฮาโลวีนกี่ รอบ Trick or Treat
My space, I could put you on my top friends.
แจกของหวานเท่า ไหร่ ร้อนหมด
Look at Ronnie Brown, baby, you could be a brand.
ถ้าชอบ ก็ฝากหัวใจ
Mister Diddy, I can get the keys in your hand.
ส่งให้กันด้วยนะ คะ หรือก็บอกว่า
And I ain't trying to get under your sheets like the Klan.
ขออีกที
Keep your legs closed, I ain't trying to be a man.
แล้วเจอกัน ค่ะ Healthy with Chuti.
Young P.